สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดียขออนุญาตเปิดคลิปด้วยการโชว์ผิวหน้าขาวใสออร่าแบบสาวเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะได้ลองทานกูต้าตัวหนึ่งมาค่ะ แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะเดียเนี่ยเป็นคนที่ชอบส่อง ไอ จี หรือว่า Facebook ของดาราอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองยังไง หรือว่าทานวิตามินหรือว่าอาหารเสริมตัวไหนบ้าง ก็ไปเจอตัวหนึ่งนะคะที่เห็นว่าพี่โดมเนี่ยก็ทานด้วย แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าพี่โดมเนี่ยผิวเขาขาวใสมากๆ ก็ไม่รอแล้วค่ะกดสั่งตามทันทีเลยที่ผ่านมานะคะด้วยความที่เราเนี่ยอยากมีผิวขาวใสออร่าแบบสาวเกาหลี ก็เลยได้ลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆมากมายนะคะ ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอาจจะขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าในช่วงแรกเนี่ยตอนที่เดียทานอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่พอเข้าอาทิตย์ที่สองเท่านั้นแหละค่ะ มีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวถึงขาวใสออร่าขึ้น วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักเจ้าตัวนี้กันค่ะ
เจ้าบูมกูต้าช็อตตัวนี้แหละค่ะที่ไปชนะรางวัลระดับโลกมา เพราะนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ Glutathione ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าดูดซึมดีกว่าเดิมถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า แถมเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระจาก superfood อย่างมากิเบอร์รี่และวิตามินผิวอีกเพียบเลย วิธีการทานนะคะก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่เทใส่ใต้ลิ้นเขาก็จะดูดซึมได้ทันทีเลยค่ะ รสชาติอร่อยและหอมมากๆเลย
โดยปกติแล้วนะคะเดียเป็นคนที่ทานวิตามินบำรุงผิวอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัววิซีหรือว่าจะเป็นตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะต้องขอเพิ่มเจ้าตัวบูมกลูต้าช็อตมาเป็นอีกหนึ่งลูกรักในดวงใจเลยค่ะ เพราะว่าทานแล้วเนี่ยผิวขาวใสออร่าขึ้นมากๆ แถมทำให้สิวและผดต่างๆเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากมีผิวขาวใสออร่าก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะบูมกลูต้าช็อตค่ะ